สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ดร.ติกะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันดีนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลย มาทำคลิปในเรื่องของ พลังงานนะครับ ในวันนี้ <coughs> ถือโอกาสฤกษ์วันดี นะครับ ก็ เราคุยกันไว้ถึงเรื่องพลังงานนะครับ พลังงาน ที่ ตัวใหม่ที่เป็น disruptive เทคโนโลยี ในเรื่องของ ตัวพลังงานนะครับ ซึ่ง disruptive เทคโนโลยีในเรื่องพลังงานเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เรียกว่า ผมพูดไปหลายรอบแล้ว มันคือการที่ เทคโนโลยีมันโดน <coughs> กดโดนควบคุมเอาไว้นะครับ โดยผู้ที่ ได้ประโยชน์จากพลังงานเดิม นะครับ เอางี้ละกันนะครับทำนองนั้น เพราะฉะนั้น <coughs> ตรงเนี้ย มันคืออะไรที่ เป็น rare item พอสมควร โอ้โหเป็น rare item พอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดู ใน อดีตนะครับ ในหนังใน ซีรีส์ในทีวี หรือแม้แต่ ในละคร นะครับ หรือพวกยอดมนุษย์กาโม่ต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวง สิ่งเหล่านี้มันคือ imagine มันคือจินตนาการ นะครับ มันคือจินตนาการ จินตนาการเหล่านี้ นะครับ เหมือนจูล เวิร์นนะครับที่ทำ พวกนี้ เป็น ชนวนเป็นตัวจุดชนวนในการที่จะทำให้ความเจริญนะมันเกิดขึ้น นะครับ ผมลองยกตัวอย่างเล่นๆนะครับ เล่นๆนะ ไม่ใช่ของจริงนะ คิดเล่นๆ <coughs> ถ้าเราคิดเล่นๆว่า เรามีเครื่องจักรเครื่องหนึ่งนะครับ นะ ผมเรียกมันว่า I machine แล้วกันนะครับ I คือ Infinity Machine นะเหมือน Infinity Stone อะไรเงี้ยนะครับ นะเจ้า I machine เนี่ยมันสามารถผลิตพลังงานออกมาได้ต่อเนื่องเลย นะเหมือนไอ Iron Man นะครับนะ มันสามารถผลิตพลังงานออกมาได้ต่อเนื่อง ยาวนาน ไม่หมดเลย นะครับ ผลิตออกมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดเวลา นะครับ นะเพราะงั้น <coughs> ไอ้เจ้า ตัว I machine ที่ผมบอกเนี่ยสมมุตินะมันไม่ได้ชื่อนี้นะครับ เจ้า I machine เนี่ย ถ้ามันเอาไปใช้ในอะไร เครื่องจักรนั้นจะสมบูรณ์ 100% เครื่องจักรทุกชนิด ล้วนต้องใช้พลังงาน ไม่ว่าอะไรก็ตามทุกอย่างในโลกนี้ต้องใช้พลังงานในการขับเคลื่อน ไม่พลังงานความร้อนก็พลังงานไฟฟ้า อยู่แค่2อันเนี้ยนะครับพลังงานความร้อนพลังงานไฟฟ้า นะครับ นะจึงจะเกิดการขับเคลื่อนได้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นพลังงานความร้อนเนี่ยไปทำให้เกิดพลังงานกล นะครับเกิดการเคลื่อนไหวของชิ้นส่วน เมื่อชิ้นส่วนมันเคลื่อนไหว มันก็สามารถจะสร้างงานได้นะครับ ในขณะที่พลังงานไฟฟ้าก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นชิ้นส่วนไฟฟ้าที่ ขับเคลื่อนออกมาจากไฟฟ้าและออกมาเป็นพลังงานกล นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันหมดหุ่นยนต์ทุกตัวเคลื่อนไหวได้ก็เพราะมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเล็กๆ servo ตัวเล็กๆทุกอย่างหมดนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีแหล่งพลังงานแหล่งพลังงานนั้นจ่ายพลังงานออกมาเมื่อจ่ายพลังงานออกมาแล้ว นะครับ มันก็จะ ขับเคลื่อนระบบให้ไปได้นะครับ ต่อให้เป็น SAI เลยนะครับนะ เป็นซุปเปอร์คอมพิวเตอร์เลยนะครับเป็น ASI เลยนะครับ ASI เลยนะ Artificial Super Intelligence เนี่ยนะครับ ถึงแม้จะเป็น ASI ถ้าไม่มีไฟป้อนเข้ามาหามันมันก็คือสากกระเบือถูกไหม ระบบมันทำงานไม่ได้ นะครับระบบมันทำงานไม่ได้เมื่อระบบทำงานไม่ได้แล้วเป็นไงครับ ก็สากกระเบือดีๆนี่เองถูกไหม เนาะ เพราะฉะนั้น นี่คือ สิ่งที่ค่อนข้างสำคัญใน นวัตกรรมใหม่ นะครับ ผมถึงได้บอกว่า อะไรก็ตามที่ เกี่ยวข้องกับพลังงาน นั่นคือหัวใจหลักในการขับเคลื่อน นะครับ ทุกเทคโนโลยีให้มันไปข้างหน้าได้ ทุกเทคโนโลยีเลยนะครับไม่ว่าเทคโนโลยีอะไร มันต้องใช้ ไฟฟ้าหรือความร้อนทั้งนั้นแหละนะครับ ไม่งั้น ตรงเนี้ย นี่คือประเด็นสำคัญและคือสิ่งสำคัญ ที่ผมบอกว่าธุรกิจพลังงาน ยังไงก็ไม่มีวันตาย เพราะตราบใดที่มนุษย์ยังเสพความสุขสบายยังติดความสุขสบายตราบใดที่เทคโนโลยียังเป็นปัจจัยที่5นะครับของมนุษย์อยู่ นะ ตราบนั้น พลังงานก็ไม่มีวันที่จะ drop หรือตกลงไป คนยังคงต้องการอยู่เสมอ กลับมาที่ I Machine กัน สมมุติว่า <coughs> ถ้ามี I Machine ตัวหนึ่งนะครับเอาแบบในการ์ตูนเลยนะ เป็นตัว เล็กๆตัวหนึ่ง สามารถผลิตไฟฟ้าออกมา อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาเลย ถ้าผมเอา I Machine ไปใช้กับเครื่องจักร อะไรจะเกิดขึ้นครับ ถ้าผมเอาไอ้เจ้า I Machine ตัวนี้ นะครับ ไปใส่ใน robot หุ่นยนต์ ที่มีระบบ SAI ไอ้ ไซนะครับ นะ ระบบที่เป็นอัจฉริยะเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น ไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะ มีพลังงานออกมา อย่างต่อเนื่อง ไม่จำเป็นต้องชาร์จไฟ ไม่จำเป็นจะต้องไปอาศัย แหล่งพลังงานภายนอกใดๆทั้งสิ้น นะครับ ดังนั้นมันก็ ยิ่งกว่าคนถูกไหม กลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยนะครับ เพราะว่าอะไร มันไม่ต้องกิน <laughs> หุ่นยนต์นี่ไม่ต้องกิน แถมหุ่นยนต์ใช้พลังงานได้อย่างไม่มีวันสิ้นสุด เอาแล้วไง เอานี้ แถม นะครับ ยังเป็น artificial super intelligence นะครับ อาซิมันบันดันพหูสูตร คือรู้หมดทุกเรื่องเลย เก่งกว่ามนุษย์อีก เอาแล้วไงคราวนี้อะไรเกิดขึ้น 3 องค์ประกอบครบ เห็นไหม ถ้าไม่มีโปรแกรมคำสั่งเขียนป้องกันเอาไว้นะครับ เขาก็จะประเมินว่าสิ่งที่เป็นอันตรายกับโลกคือมนุษย์ เมื่อนั้นชิบหายเลยนะครับ เห็นไหม อันนี้หนัง Predator หนังอะไรที่ตามที่เกี่ยวกับหุ่นยนต์ล้างโลกอ่ะ มันจะเกิดขึ้น เพราะอันนี้ นะครับ นะเพราะคนอุตริทำนี่แหละนะครับ เห็นไหม เอาใหม่นะ ถ้าไม่เอาใส่ในหุ่นยนต์บ้าง เอาใส่ในรถไฟฟ้า อะไรเกิดขึ้น รถไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้า 100% โอ้เอาแบบ hypercar เลยนะครับ 1,500 แรงม้าไปเลย นะ มีมอเตอร์ 4 ตัวนะครับเป็น 1,500 แรงม้าเลย เอาไอ้เจ้า i-machine เนี่ย ไป ใส่เอาไว้ และให้มัน ส่งพลังงานไปที่มอเตอร์ทุกตัว หรือส่งพลังงานไปเก็บที่ supercap และให้ supercap คายประจุออกไปที่มอเตอร์ทุกตัว ไม่ใช้แบตนะใช้ supercap นะครับ เพราะฉะนั้น อะไรเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้น รถคันนี้จะวิ่งรอบโลกกี่สิบรอบก็ได้ถูกไหม เห็นไหมครับ จำเป็นต้องชาร์จไหมกรุงเทพเชียงใหม่กลับไปถึงเชียงใหม่ขับรถลงสุไหงโกลกก็ได้ไม่จำเป็นต้องชาร์จไม่มีหมด เห็นไหม นะครับ ไม่พอ เทคโนโลยีปัจจุบันนะครับที่มันเริ่มเปลี่ยนไปนะเครื่องยนต์มันถูก disrupt เครื่องยนต์มันถูก disrupt ด้วยมอเตอร์นะครับจะสังเกตว่าปัจจุบันนี้ เครื่องบินเองก็เป็นมอเตอร์นะครับ เริ่มมีคนผลิตเจ็ตที่มาจากมอเตอร์แล้วนะครับจากไฟฟ้าแล้วนะครับไม่ใช่มาจากการเผาไหม้แล้วนะครับ เริ่มมีคนพัฒนาเจ็ตที่มาจากการใช้ไฟฟ้าแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับมีแล้วนะไปตามดูดีๆ แล้วถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นอะไรจะเกิดขึ้นเครื่องยนต์จะถูก disrupt ไปเรื่อยๆถูกไหม เครื่องยนต์จะถูก disrupt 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 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดเครื่องยนต์โดน disrupt ทั้งหมดแล้วถ้าเกิดไอ้เจ้า i machine ของผมเนี่ยที่สมมุติขึ้นมาเนี่ยมันถูกเอาไปติดตั้งในทุกอย่างเลยอะไรเกิดขึ้นครับ เครื่องยนต์หายสาบสูญจากโลกถูกไหม เมื่อเครื่องยนต์หายสาบสูญจากโลกอะไรเกิดขึ้นครับ ปั๊มน้ำมันเรียบร้อยครับ ทำไมต้องเติมอ่ะ เครื่องบินก็ไม่ต้องใช้น้ำมันแล้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้น พลังงานในโลก นะครับ ถ้ามองในภาพรวม สิ่งที่กำลังจะถูก disrupt ในภาพใหญ่ของพลังงานคือพลังงานความร้อน พลังงานความร้อนที่เอามาใช้ผลิตไฟฟ้า จะโดน disrupt ด้วย เจ้า iMachine ตัวเนี้ย ถูกไหม Infinity Machine ตัวเนี้ย จริงปะ แล้วถ้าเกิดมัน disrupt สมบูรณ์เนี่ยอะไรเกิดขึ้นครับ น้ำมันไม่ต้องใช้ละถูกไหม คุณบอกเอ้าแล้วงี้ในครัวล่ะคะในครัวต้องใช้เตาแก๊สนะก็ยังต้องใช้แก๊สอยู่ ใช่ครับต้องใช้แก๊สอยู่แต่อย่าลืมนะเรามีเตาไฟฟ้า เห็นไหม คอนโดใช้เตาแก๊สได้ที่ไหนล่ะใช้เตาไฟฟ้าทั้งนั้นเห็นหรือยัง นะเห็นอะไรไหมเห็นความเปลี่ยนแปลงไหม นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในมุมของพลังงาน นะครับ ทีนี้ ถ้าเอา iMachine ไปใช้กับรถบ้านอะไรจะเกิดขึ้น ยังไม่พูดถึงเอาไปใช้กับบ้านนะเอาไปใช้กับรถบ้านก่อน เอาไปใช้กับรถที่เป็นรถบ้านนะวิ่งไปแล้วก็ไปนอนค้างที่ไหนก็ได้ จำเป็นต้องเสียบปลั๊กกับ station ไหนไหมไม่จำเป็น เพราะเจ้า iMachine จะถูกออกแบบขนาดของมันให้พอดีกับทุกอย่างที่อยู่ในรถ คุณจะใช้อะไรใช้เตาใช้อะไรต่ออะไรใช้ได้หมด รถต้องติดโซล่าไหมไม่ต้อง ก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียว นะ ไปที่ไหนก็จอดได้กลางวันกลางคืนมีไฟตลอดเวลาใช้ได้ตลอดเวลาเห็นไหมคุณจะเปิดแอร์คุณจะเปิดอะไรต่ออะไรคุณจะนอนทำอะไรได้หมดทุกอย่าง เห็นไหม นี่คืออนาคต นี่คือมุมในแง่ของพลังงานที่ จะเข้ามา disrupt แน่นอนเร็วๆนี้ อ่ะ แล้วอะไรเกิดขึ้นต่อไปรู้ไหมครับ กรณีที่เราขับรถเข้าไปถึงที่ใดก็ตาม ในป่าก็ได้ จำเป็นต้องมีเครื่องปั่นไฟไหมไม่จำเป็นเพราะไอ้เจ้า iMachine มันคือเครื่องปั่นไฟ ถูกป่ะ แล้ว iMachine เนี่ยมันพิเศษกว่าเครื่องปั่นไฟอื่นๆทุกอย่างทุกเครื่องในโลกเพราะอะไรเพราะมันไม่ต้องการพลังงานจากภายนอก มันถูกเรียกว่า Free Energy นะครับ เห็นไหม Free Energy ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วพลังงานอิสระหรือว่า พลังงานได้เปล่า นะครับไม่จำเป็นต้องใส่อะไรไปมันได้ของจากตัวมันเองอยู่แล้ว ในระบบ complete ในตัวมัน นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราคงต้องทำรายละเอียด ลึกๆกันนะครับในทั้ง Free Energy ทั้งสองแบบนะครับอันนั้นค่อยว่ากัน ในคลิปต่อไปแต่วันนี้อยากให้เห็นภาพนี้ก่อนว่าภาพนี้กำลังจะเกิดขึ้นและมันเกิดแน่นอน แล้วใครทำให้มันเกิดขึ้นมาใครปล่อยมันออกมาก่อน นะครับ นั่นแหละ มีสองอันนะ หนึ่งคือรวยมหาศาลแบบอีลอน มัสก์เลย สองคืออะไร หายไป โอเคนะครับ นะโอเค อ่ะเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างพิเศษนะครับ ถ้าสมมุติว่า ในอนาคต รถไฟฟ้าที่เป็น IEV นะครับหรือ Infinity Electric Vehicle นะครับ Infinity Electric Vehicle วิ่งได้ไม่จำกัดเนี่ย มันจะกลับตาลปัตรกับ EV ปกติเลย เพราะ EV ปกติคืออะไรครับคุณขับไป พอตกเย็นกลับมาเข้าบ้านเอาปลั๊กมาเสียบปง เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มใช้เวลา ตั้งแต่4ชั่วโมง6ชั่วโมง8ชั่วโมงอะไรกันแล้วแต่ ประเภทของรถชนิดของรถกับประเภทของเครื่องชาร์จถูกไหม นั่นคือปัจจุบันที่เป็น แต่ถ้าเป็น IEV อะไรเกิดขึ้นครับ IEV มี I Machine ซึ่ง ผลิตไฟฟ้าออกมาตลอดเวลา อะไรเกิดขึ้น กลับบ้านวิ่งไปวิ่งได้ทั่วเลยกรุงเทพเชียงใหม่เชียงใหม่กลับมากรุงเทพลงสุไหงโกลกกลับมา ไปไหนก็ได้ทั่วประเทศโดยที่ไม่ต้องเติมน้ำมันไม่ต้องเติมพลังงานใดๆทั้งสิ้น กลับมาถึงบ้านปงจอดรถที่โรงจอดรถ เอาสายมาเสียบไหมเอามาครับ มีสายมาเสียบโจ๊ะเสียบแล้วอะไรเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้น ก็รถไม่ได้วิ่งแล้วอ่ะแต่ไอ้เจ้า i machine อ่ะมันยังทำงานอยู่ไง พอมันทำงานมันก็อะไร จ่ายไฟออกจากรถเข้าไปในบ้านผ่านอินเวอร์เตอร์ใช้ในบ้าน reverse เลยเห็นไหมครับ นั่นหมายความว่า รถยนต์คุณสามารถที่จะกลายเป็น generator ผลิตไฟฟ้าได้ เห็นไหม อะไรตายครับ อะไรตายถ้าอันนี้ออกมา หนึ่ง รถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์น้ำมันตายสนิทถูกไหม สองอะไรตายอีกโซลาร์เซลล์ รอดไหม ถามหน่อย ติดโซลาร์เซลล์ที่บ้าน นะครับติดโป้งเข้าไป ใช้งานได้4ชั่วโมงต่อวัน4ชั่วโมงต่อวัน นะครับ พอไม่มีแดดกลางคืนบ่อท่าใช้ไม่ได้ บอกโอ้ยใช้ได้ดิอาจารย์โอ้ก็เอาแบตเตอรี่ใส่โอเคเอาแบตเตอรี่ใส่ ถ้าเอาแบตเตอรี่ใส่ก็คือเหมือน power wall นะครับใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วก็ให้ไฟไปเก็บที่แบตเตอรี่แล้วใช้ตอนกลางคืนใช้ได้กี่ชั่วโมงครับ เท่ากับจำนวนแบตเตอรี่ที่ใส่เข้าไปถูกไหม สมมติโดยทั่วไปเราออกแบบแบตเตอรี่เนี่ยแบตเตอรี่แพงนะครับไม่ใช่ถูกๆนะ งั้น โดยปกติแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้เท่ากันกับขนาดโซลาร์เซลล์เนี่ย มันจะอยู่ได้อีกสัก6ชั่วโมง6ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าคุณต้องการให้อยู่ได้12ชั่วโมงคือช่วงเวลากลางคืนเนี่ย คุณต้องใส่แบตเตอรี่ไปอีกเท่าหนึ่ง อีก1เท่า นะ แล้ว ค่าแบตเท่าไหร่ครับ ค่าแผงโซล่าเท่าไหร่ครับ Let's say ซะแผงโซล่าสัก 400,000 แบตอีก 400,000 800,000 เห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดจะให้อยู่ได้12ชั่วโมงต้องใส่ไปอีกล้านกว่าบาท แล้วถ้าเกิดไอ้เจ้า i machine เนี่ย มันสามารถผลิตไฟได้เท่ากับโซล่าผลิต เท่ากันเลยนะสมมุติโซล่า10กิโลวัตต์ไอ้เครื่องนี้ก็10กิโลวัตต์เหมือนกัน ราคาเท่ากันเป๊ะเลย เท่ากันเลย แผงโซล่าอ่ะ400,000ไอ้เครื่องบ้านี่ก็400,000เหมือนกัน อะไรเกิดขึ้นครับ คนเอาโซล่าหรือเอาไอ้เจ้า i machine คนก็เอา i machine ถูกป่ะ เพราะมันผลิตไฟต่อเนื่องตลอดเวลา ในราคา400,000เท่าโซล่า เอาผมให้แพงกว่าด้วยอ่ะ ผมให้แพงกว่าเท่าหนึ่งเลย800,000เลย แต่โซล่าทำได้4ชั่วโมง ถ้าเกิดว่ามีแบตเตอรี่ด้วยก็10ชั่วโมง4บวก6 10ชั่วโมง10ชั่วโมงกับ4กับ24ชั่วโมง อะไรเกิดขึ้น คนจะเลือกใช้อะไรครับ ดังนั้นถ้า iMachine เนี่ยหรือว่าไอ้เจ้า Infinity Machine เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจริงๆ นั่นคือจุดจบของหลายๆ เทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีเก่า จบสนิทเลยนะครับ เดี้ยงหมดเลยนะ เห็นภาพไหม เห็นภาพอะไรบางอย่างเรื่องนะครับ เทคโนโลยีเหล่านี้มันเป็น disruptive technology มันเป็นเทคโนโลยีที่ออกมาแล้ว มันทำลายเทคโนโลยีเดิมทิ้งครับ ทำลายทิ้ง ทำลายไปชนิดคนไม่สนใจเลยอะ่ะ เราจะสนใจทำไมในเมื่อของไอ้นี่มันดีกว่า เอาง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าเจ้ารถยนต์เนี่ย มันสามารถที่จะกลางคืนขับมาถึงจอดที่บ้านแล้วเสียบไฟชาร์จ ใช้ไฟที่บ้านตอนกลางคืนได้เนี่ย อะไรเกิดขึ้น เห็นไหมใครเดือดร้อนครับงานนี้ บริษัทน้ำมันเดือดร้อนไปหนึ่งเจ้าแล้ว อีกหนึ่งอันที่เดือดร้อนคืออะไร ไฟฟ้าถูกไหม ไฟฟ้าจะเดือดร้อนตาม เห็นยังผมถึงได้บอกว่า เป็นอะไรที่โดนกดสุดๆ คนที่ได้ประโยชน์ คนที่ได้ประโยชน์ คือใคร ผู้บริโภค คนที่เสียประโยชน์คือใครครับ คิดเอาเองนะ แล้วเขาจะยอมให้มันเกิดไหม นี่แหละครับ แต่ด้วยคำว่า disruptive technology เนี่ย ในปัจจุบันในยุค new normal เนี่ย หลายๆเทคโนโลยีมันเริ่มถูก release ออกมา ถูก release ออกมาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นผมจึงมองว่าใน 5 เรื่อง ใน 5 เรื่องที่เกี่ยวกับมนุษย์เนี่ยนะครับ อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเทคโนโลยีใน 5 เรื่องนี้เราก็จัดลำดับความสำคัญสิว่าอันไหนสำคัญสุด อาหารกับยาถูกไหม และ ปัจจุบันที่สำคัญอันดับ3คืออะไรเทคโนโลยีครับ ที่อยู่อาศัย กับเครื่องนุ่งห่ม ปัจจุบันเนี้ยคนให้ความสำคัญ ดีไม่ดีน้อยกว่าเพราะเครื่องน้อยกว่าเทคโนโลยีเพราะว่าอะไร เพราะที่อยู่อาศัยเนี่ยถ้าเราอยู่อาศัยตรงไหนเราก็มักจะอยู่ตรงนั้นแหละเราไม่ได้ไป ย้ายบ้านทุกวันมีเหรอไม่มี ถูกไหม เพราะงั้น ที่อยู่อาศัยก็เลยด้อยไป เครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้า ก็อย่างที่บอกอะครับ เด็กบางคนไม่จำเป็นเลยที่ จะมีเสื้อผ้าเป็น3ตู้ใหญ่ๆไม่ใช่ครับ ต่างจังหวัด เด็กต่างจังหวัดบางคนมีเสื้อนักเรียน2ชุดอะ เห็นป่ะเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าก็ไม่ใช่ นะครับ ในปัจจุบันจริงๆก็คืออาหารกับยาและ ประเด็นสุดท้ายที่นั่นก็คือเด็กเกิดมามันจับมือถือแล้วเด็กเกิดมา มันได้เล่นคอมพิวเตอร์ปุ๊บมันติดแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้น มันติดเทคโนโลยีครับมันกลายเป็นเรื่องที่ว่า สิ่งคู่ตัวเด็กแล้วเด็กปัจจุบันเนี่ยมันโตมากับ เทคโนโลยี ดังนั้นหลายคน ถ้ามือถือแบตหมดแทบตายเลยนะครับ เกือบตายเลยนะ โอ้โหใจจะขาด ยิ่งกว่าลงแดง นะลืมชาร์จมือถือเท่านั้น นี่แหละครับ ก็เลยทำให้พลังงานกลายเป็นสิ่งสำคัญ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ เราเข้าใจพื้นฐานละว่า ทำไมเทคโนโลยีมันถึงต้องเปลี่ยนทำไมในเรื่องของพลังงานมันถึงต้องเปลี่ยน นะครับเพราะว่ามันน้ำมันมันจะหมดโลกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้มันต้องมีพลังงานทดแทนตัวใหม่ซึ่งพลังงานที่เป็น พลังงาน renewable energy นะครับพลังงานทดแทนเนี่ย มันมีขีดจำกัด มันมีลิมิตของมันอยู่ ดังนั้นถ้ามีใครที่คิดพลังงานที่เหนือกว่าพลังงานทดแทนขึ้นมาได้นั่นก็คือ free energy หรือพลังงานได้เปล่าหรือพลังงานอิสระแล้วแต่จะเรียก นั่นแหละครับ ใครทำตัวนี้ได้ก่อน ใครเอามาใช้กับเครื่องจักรได้ก่อน เครื่องจักรนั้นจะกลายเป็น Self Operating Machine หรือ SOM เมื่อไหร่ SOM เกิด เมื่อนั้นเทคโนโลยีเปลี่ยนไปอีกขั้นหนึ่งเลย จากเทคโนโลยีที่ทำให้เครื่องจักรฉลาด คราวนี้กลายเป็นเครื่องจักรฉลาดและมีความสามารถไม่สิ้นสุด เห็นยังครับ การใส่ AI เข้าไปทำให้เครื่องฉลาดทำให้เครื่องจักรที่มันโง่ๆมันฉลาดขึ้น นะครับมันคิดไม่ได้มันเริ่มคิดได้อะเพราะมันมีระบบ control ที่ดี ใช่ไหมครับ นะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นอานิอาจิหรือว่าอาชิ นะครับนะ พอใส่เข้าไปในเครื่องจักรที่มันโง่ๆมันก็ฉลาดละ นะครับแต่ ไม่ว่ามันจะฉลาดแค่ไหนถ้ามันไม่มีพลังงานใส่เข้าไป ก็ จบสากกระเบือใช่ไหม ดังนั้น ถ้ามีไอ้เจ้า free energy นะครับหรือว่าตัว พลังงานอิสระเนี่ยใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไปในระบบ มันจะ ทำให้3องค์ประกอบสมบูรณ์ 1 เครื่องจักรที่สมบูรณ์ 2 ก็คือระบบ control ที่สมบูรณ์และ 3 ระบบพลังงานที่สมบูรณ์เมื่อนั้นแหละครับ เปลี่ยนโลกทันที โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ก็ดีเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาเพราะว่าผมจะทำคลิป2อัน ใน1อาทิตย์คู่กันไปเรื่อยๆนะครับก็คือเรื่องของสุขภาพและเรื่องของพลังงานสุขภาพพลังงานไปคู่กันเงี้ยตลอดนะครับ ฝากไว้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ